สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Update เมล็ดกล้วยตานีด่างที่งอกแล้วนะครับ อันนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ในมือผมอันนี้รากออก มากแล้วนะครับ เพาะจากเมล็ด นะครับ ใบก็ไม่ไม่ด่างนะครับ ไม่รู้ว่าเม็ดมันมา แบบไหนนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า ด่างหรือไม่ด่างนะครับ เพราะว่าเพาะจากเมล็ด แม่ค้าส่งมาจริงไหม ด่างหรือไม่ด่างนะครับ แต่ว่า เพาะงอกออกมาก็ภูมิใจแล้วครับ สิบเม็ด ยี่สิบเม็ดออกมาหนึ่งต้น ฝีมือมีแค่นี้ครับ อันนี้ ขนาดน้องก็โตโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามอายุ แล้วก็ต้องเปลี่ยน ยิ่งโตก็ต้องเปลี่ยนกระถางลงเรื่อยนะครับ อันนี้เปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ น้องเริ่มโตแล้ว รอติดตามตอนต่อไปนะครับ Update เรื่อยๆนะครับ เมล็ดกล้วยตานีด่าง แต่ไม่ด่าง